อันตระ9 11ถงตะยุงได้90 90 4แกนวู้วู้วู้อยู่นะใครวะใครไม่กว่าเนี่ยเสรี90ทีนี้ เกาสิบสี่เกาสิบสี่เพืนรางวัลในปีนี้กันเลยเก้คือว่าเขาตัวตายยังไม่ได้หายเลยนำมงเริ่มนำมืงก่อนนำมงก่อนโอตัดผับมา ก่อนเศร้าๆเด้อทุกคนเด้อาำเศร้าๆภาพบรรยากาศคืมฟ้าคืมฝนไก่สชี่อดสงการอะไรได่น้องลยดองเอาทุกคนนี่ฮะกาบทักทายสบายดีเด้อทุกคนเด้อ พอแม่พี่น้องเสร็จทีบัวสิ่ใกล้อยู่ไกลบัวาสิย่ฝั่งไทยฝั่งลาาเรยต่างประเทศแตยิน,นดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องยูทูบตุสิบันสุขพี่น้องเอ้ยเนาะก็ได้พบพ่อกันเฮิงแล้วยด้ทุกคนประมาณสามซื้อมือเลยเนาะอ่ะตัดผ่ามาบัานนี้ก็ได้อ่าสงการใกล้สิฮอดเลยเตรียมเลยทุกคนเลยเนาะ เทพื้นนี่เทพื้นเตรียมลินสงการลินปีไม้เนาะอ่าเทหนาเฮือนขึ้นขึ้นอีกคือว่าพอมันต่ำนี่คือว่าขึ้นสูงเติบไทเพี่น้อยประมาณเกือบอสิบเซนถูกแล้คันบวกกวัวเนาะเทขึ้นอีก เพราะว่าเพราะว่าเขาต้องเทให้มัน,นาได้ได้ระดับซ้ำกับผนทางเดี๋ยทุกคนนั่นซำกับทางนะนนี่นกำลังรับเป็นกำลังเตรียมที Ông xì gặp bởi sữa cao ừ. Mình mua dù đây nè, chiếc may À thợ. นี่เอาสิให้ยห่งได้ระดับสำทางเทเบิดทุกคนผู้แหละเท่จนฮอดเฮือนไม่ผู้ผู้ไหนใจส่วนผู้ไหนเทเบิดแถวหนาเนี่ยผู้นำโครงการกานนี้แหละพี่น้องเห็นเล้วสบายดีจ้าังเบิ้งข่อยเน็บอันเบิดให้เจ้าก่อนเนอะอันนี้นะเอ้าดุตุ้มดุตุ้มเจ้าว่าเป็นหัวหน้าโครงการนี่นะอันนี้นะแมนแมนอยู่คนนี้แยอะ อคนมาชาคนมูคนไปหัวหน้านะเอ็มส่วนเนาะเสียงจะมาคือชาแท่ยั้งตัวโอ้ยเพื่อน,นึงเข้าเพื่อเกอเือบเกือบเป็ดเกอในในอือบไก่นี่แหละนึงเขา้าไอ้ลูกเ้เมียกินมาเบิงบ่งชอยสิงหาง่น้องหัเห็นตุนงางานยังอันนี้นั่นตูอ้อธิบายผงดูคือมีการเปลีป่ยนแปลงแบบนี้อันนี้อันนี้นะแมนงานเราไดช่างงานก็ช่างบ่ารฉางเนะา,าเนะ เทเราตัวเทไ,ได้ระดับทำกับหน้าทางบ่แม่เลยตัวชิดพื้นเออได้ตัวชิดเ,เห็นว่าพวกกันเห็ดทางเลยนะภาษาลาวน่ะเห็ดทางแด้นาอบ่โน่าบ่เป็นพวกโนธาบ่ลาวโนธาโนธาเนี่นา,ามันต้องะระดับต้องง่ายกูดิ <laughs> แต่ว่าเขาใส่ใส่ได้โนธากันเนาะนี่ก็ได้เห็ดทางเนาะทำก่อเนเพราะนะบ่ฮะ อ,อในในสบายด<ร>ีเด้อเพระาะว่าเด้อพิดบอกตู้เจ้าว่านมาคนเด้อคนจะสี่บวกห้าเจะาโบเจ้าโบเฮ็ดยังเนี่ยโอ้อโหคนหนาขอนกันหนาเนี่ยเดี๋ยวจะไปเอาอยัางบาดเอาคุยนะฮะตะยุ่งจะไปเอาอยัางไปเนาะอันนี้ก็เป็นตุนยุ่งสาไฟย,ยังจำกันได้ก็เป็นหน่วยงานก่อตั้งทีมงานคลายดีได้พี่น้อยเนาะอันนี้ของลวงนะวนัตถุนี่ โอ้ยของหลวงเขาก็ไปใช่มันใกล้กันนี่นะเป<อ>็นเรื่บบองา<อ>ของบ้านพันบู่ว่าบูบู่ว่าวหรอกเนาะแล้วก็บออานาพุทธิมาเฮตโต้ตนี่แดกชงมันขึ้นว่อยู่นี่แหละเออใช่น้องกั้นนี่แหละนี่เออเฮ้่งดีพี่น้องตัวนุงเนี่ยเอาเงินแล้ว,ออลวลก็ทางบุญน,น้ำเนาะอ่ะขวดาทางพี่เนี่ย ทู้เจ้าโครงการนี่เจ้าสิเทบไ่ได้บ่อแถวนี่นว่าสิเทปวัฒนาขันห้องซีนี่อืิทำนามนะนี่แถวนี้นะครับห้เพียง,เพ,ยงเพียงทางเลยบ่บ่อลุหน่อยนึงลุหน่อยนึงลุหน่อยนึงแต่บอ่อแห่งตำแบบนี้เนาะเขาต้องยกขึ้นีเนาะเขาว่าช่วงเวลารถสิทอยเข้าหลังซีไม่ได้เด้มันสิทอยขค่าทหลังคืา มีชิ้งบ่เอ่ยหนิชิ้งคือเก่าแล้วอยากขวดจกชิ้งไหมชิ้งไายห้อยบ่อยากขายวานนี่ข่อยเสียวานนี่อจะเสียวานนี่เสียแล้ววานนี่อ๋อข่อยเสียให้เจ้าได้ข่อยเสียซิปก็ดีซิปขวดข่อยเสียไว้เสียมห้อยเด้ทุกคนจะยุงเราจะมักชิ้งสายห้อยแต่ส่วนหล่มิได้แล้วเสียดอกแล้น่ะเป็นขายห้อยงัวเป็นขายงัวจนหมดเลยเลยน่ะ ยังอยู่หรือบ้างงนนูอะเรตัยังเกิดใหม่เนี่ยงูน้อยเกิดใหม่เนี่ยตัวใหญ่ขายไปเลยอำมือนี่ต้องอาสนะได้เลยตัวเด้อเงื่อนลายได้ไหมน้อ,นองเงินรางวัลก็ชิบ<ไ>หายคนอยู่มันนี่หวยชิบมาชิบขวดกระเซ็นหนึ่งไปได้ตัวไอหม้อเลยกับ่อยเซ่เพิ่งเติอไปได้มันเย็นอะไรแบบนี้ตู้เจ้าก็ไปลักเปิดเบึงในจังไห้ไม้ข่อยก็ไปแต่ว่าโกงปะโกงเขาแล้วดูว่าเขาเชีองผพาน ใส่เต็มใหญ่ไปในถงได้อะพ่อตัวเก่ามันได้เอาเห็ดเปิดได้เห็ดเช่องเอาตัวเก่าออกมาสิเลยเอาไปแช่ก็ได้จุ่เอาผัดเนม้อเด็ดตลอดแกะนะเขาเนมตลอดเด้ดแบบไหนเห็ดหัวได้หรอกเนาะเออลงบึงเขาจับได้เขาตีเอาอินเตอร์ได้จุ่นเขาเจ้าเป็นกรรมการได้เจ้าเห็ดได้ยิ่งอ่อเห็ดเช่องสิอู้ว่าเขาหัวเนแล้วอหัวเนี่ยนะตัดอนเ้าหัวเนื้อหัวเพนแล้วคนที่ว่าต้องเพน อ่าเราเขาบรินัทเม้ารับบาดรนี่ใช่รับบัตรนี่ไม่ได้แผ่นนี่บม่ได้ตู้เอาเอาตามโชคเลยตู้ไอ่เอาตามดวงเนาะพี่น้องพี่มอโกงการโกงกันบริบเป็นสิ่งที่บริได้แมนแมนงานจะได้งานจะคือหลายแค่ดูอันนี้ไม่เนาะไม่โกงเอาไว้ทั้งนั้นเนาะโกมันเสียค่าเออพอดีแล้วพอดีเออพอดีแล้วต่าตัวนั้นเลยตู้ตัวตัวมันแตกนี่ยต่าไปเลยแน่เนาะ เราไม่ได้ขอเกษไปไปเรียกบ่มาหนี่ไปแล้วก่อนเอายยมาได้บ่ยมด้วยด้วยัากันตามเจ้าแล้วเนาะตามมันเย็นได้เลยนะเออเอามากินกได้มากินกอนได้จังอามามาเนาะคอยตันี้ก่อข้ <มา S 1> ตัวตามเพื่พอจะชิ้นลนะจะชิงดยชิไขับไปชิ้นยู่งีบ่ชิงเอเอชิงได้มาถามุนี้ขาจะชิ้บ่ฮะท่าเล้น่้กัทาเลเห็นบ่เียเห็นบ่คนละชิ้นฟันี <laughs> nghe ta <tôi> nhung nhàng <laughs> à tha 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 à, à. tha đây, tha xin nhắn cho các sĩ bài hay phăng này mấy anh ăn luôn ăn luôn ăn luôn xin nhắn xin bài hay khảo chạy này mấy xin tem đấy để đây tem phải mỏi xong thay này thầy ngay qua kín ไคยได้กินเอาแล้วงชนะเอาบ่อเจ้าเจ้าอาบ่อเอาบ่อคนไหสิบพันคนละมูเคนละมื่นเอาเอาบเจ้าเอาบ่ออันนี้เอาบ่อเอาเวยนะเอาเนะ ยังขับยินหมากกุ้งไก่ยังลินไม่รีเทบ่า่กัคกินครับตูวชิดเดียวแมนาว่าจะกินเจ้าบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเอ็มร้อยมาผูดลินนจังนั้นเอุงเหรมาะนมาดูละเอ่ิงเนตู้สิงบ่าสิงว่าละลายเล็มือน่ะโอ้ยเน้าเจ้า จับยีราดในกิไลบ่ยังบ่ทันจับจัชิได้เท่านัหรอกว่าปวดจะชิ้นวดแล้วกนลายเนาะน้องขาีายไม่ชิมีขาลายไปช่น่ะมวนพี่น้องจูเมาจะค่าจะลายจะริ่นหน่งชิบขาชิบิบาพกี่ชิโมึนห่วยอย่าพูดหนะชิบขาขาละมื่นบาทเนี่ยเออไปยังได้เิทีงานเท่าน่ะ ขอเยี่ยนแค่ขอได้ขอซิ่งคือเดียวไงขอออกมาเลยไดเงินเนาะได้เลยได็เลยไอย่าคาได้กินเนาะเนาะต้องหาเลือกเต้นหน่อยขาเด้อทำแผนดีๆเด้อด้วยเจ้าเมย์เจ้างานเต้นใหญ่มันจะเป็นช่องช่องพายได้เด็ดเนี่ยพี่น้อง ไงสี่นพ่พวกกาไพ่โยธาโนไพ่โยธาทางไหนแต่ว่าขานีได้กินนี่ชิเมื่อเฮือนเลยทำไมเอาไปเลยคนเนาะมาขาหนีได้กินนี่ยัง่าเงินยังหมุนเวียนอยู่หีนี้นี่มีโอกาสได้คืนเข่ากมาเนี่ยนะชื่อเข่าอยตัวเอ้เข้าบลาอยไม่เอาพานี่ก้อยก่อนข่ามาเนี่ยไป็นอยเนาะ นี่เข้ามาเลยสองรถถูกข้ามาเลยคนขายสอบหนึ่งไอ้นั่นคนเอามาสีเรถท่านค่อยค่อยเราโบพิษนี้ ว่าแล้วสิขายสอบนี่ขายสอบอไรโอ้โหคือ,จจอ,อบุคขายสอบนี่มันขาดเลยนี่เดียวเห็นรถขายสอบเดียว <laughs> เสียงมาจากดังไหมด้วยพี่น้องเสียงของซีแลก ตัดภาพมาคูอชิตก้าวลอยมาอ่ามาหม้อให้ทีมงานเนาะแพ็กหนึ่งไม่จะยุงแบ่งปันสันส่วนแม้ยังจะรอยังกี่นี่รออาชาผู้ชิ้นแล้วมาแล้วมันชิ้นวดบ่อยรอเก็บเงินบ่อเก้ามันมีแต่เก้าไอ่นะคือเขาเอาเลขน้ำผ่ามันนี่บ่อยตเอาเลขน้ผ่านตัวท้ายได้มันจะมีมันจะมีเลขหลายตัวแต่ว่าเ้าสองตัวท้ายบ่ตัวท้าย เต็มชุดแต่ทไรน,นะเก <99. S 1> ้าเก้าเก้าสิบเก้มียังมีตกกินได้บ่9เาสินี่อาชูน,ชนบ่เอาช,ชูนแล้วเก้าสมีค้าัมีท่าชูนมันกินนะกินก็มูมันเลยกินแล้วมันอั้นแลวเนาะมันอะไรเลยวา จะว่าเลขเป็นเลขร้อยเดี๋ยด้อไปรอเก็บเงินบ่บาทนี่เก็บเงินอันนี้เด้อพี่น้องมันบ่แม่นการพนันได้นี่ยอันคืออีหยังตัวขันสิคิดนี่กับเก็บกีฬาแบบเงินรางวัลว่าซั่นกันเก็บกีฬาเงินรางวัลการลงทุนการลงทุนอโอ้โหชาวบ้านผ่านพนันว่าออกอากาศเพราะสิผิดกฎหมายเนาะพี่น้องอันนี้ทำได้ยอดแบกเนาะเจ้าเนาะรอเลยรอเันรอกัน ชิงโเอาเรื่องเอาจเก็บเงินคนเลยเหลเงินมาสิพันคนงจริงเอากงอนได้จริงเอาเปิดอนกได้ได้นาเปิดเห็นเต็มยงจริงอาเมได้เอสิเลือกผานกอนได้สิเรือกขวดกันเออเลเทงเชียนก็ขอไปจังตแต่ว่าฮับปากชิงเจ้ากันเนาะหาชิงเมือนึงนี่ตตเลยซิโต้เศ้บางคนมนุษมีเลขอะฮะอาจจะเพิ่งเปิดเด้ะ เออบ่อให้เปิดได้บ่ให้เปิดได้อ่าเบิกนี่เลือดกันมันเลือดเด้ออเห็นบ่มันเลือดก็อายู่อ้อ้าตอนนั้นน่ะอ่าวหายบ้านนี่ตืดดอนบ่อา่นี่โยธาเฮ้าบมดินพอดามตืดดอนบ่เบิงข่อยเบิกไงเฮเบิงทางคนมันก่อนไม่ได้บ่เบิงทั้งคนมันก่อนม่ได้บ่ท้งคนตูดมันนี่เนี้ยเบิกรู้าวเก่าปิ้นพารท้งคนมันขึ้นนี่จตอน้ตกแตกว่ได้กินชับนะเรียกข้างเลยก็ กเก่าเลย้กินัวไรก็คือกันนะกันนะมันยมวงนะเฮ้ยนี่เอ็หน่อยด้วพยเก๋าชิปเนี่ยไปอ่าเพยเก๋าชิปเนี่ยอ่ายังไพบัตรนี่ต่ลวงก็ชิ้นบอกเงินเท่าไรจะกีบได้นี่เราชิงนูมูว่าสิพันเลยตาสิพันเลยเฮ้ยองมาเงี้เพิ่งแกด้ออ่อชิ้นหน้ามเงินกระดมาเงินกระดมาชสรจักยืมมูอเฮ้ยแยังเหียบนะ ยังยังถากก้อบอ่ะเนี่ยโันี่กินชิ้งแล้วมมวอ่ะฮะกว่0สิบพันเลยถ้าสิ่มาโชยังตูดิโนยาเลี้วเรือกโอ้ย่้งโอ้โหขึ้นเยอเอว่าเลือกเลอกเอาเออบบบกันได้เ่ยยังพวกโอ์ชีบริชิ้งข่าวเนาะเ่าจตอนนี้ โอ้ยม yeah! wow. yeah, yeah, ันคนได้ช an mm ิงเขาคนนั้นแล้วมันก็้ท่าย์บานเข้าไปแต่ขวดหนึ่งยังช่องบานอยู่ครบเอาตัวนบ่เอาเพิ่มบ่เอาเพิ่มเลยแล้วเอาโค้ดแล้วเอาตัวน่โงชี้เลยเขากินฮอตมาเ่อามาอีกจ้ขวดเอามาอีกจะขวดเอามาสามเลยบ่เอามาอีกอีช้องเลยโค้ดเลยอีกช่องเลยกค้ดกว่านี อ่าเบิ่งเบิงปเอาก่อนเด้อ่เตยุจะเก็บไงินน่ะเน่ยเงินนี่เล้ยลนเงินรางวัลวะเนี่ยงวัชิปแปดชิปมันกลัวไ้เฉดหนึ่งนี่ตกลัวาลายขาเติบไปได้นี่เพราะชิปชกลัวเนาโอ้ยพาไหาคนเคี่ยวไงเนาะเต็มเลยพาาคนละการต็มงเต็ม้อเออสบายดีสบายดี ไอ้ข้างไหนวาจิตพี่น้องไอ้เนาะเห็ดสีใหม่ไอ้นี่บ่เมื่อไหร่บ่่างพุ่นซิไปพุ่นบ่เอ้าเถน้องมีนาเป็นดีไปน้ำบ้านไปน้ำบ้าอยู่เฮือนบบบนหนตายอยู่เฮือนบ่บบบนหนเออโอเคโอเคเอาเดินทางปลอดภัยเด้อ แม,ม่เอาไปเอาไปห้านชาวค้มพุ่นแหละเดี๋ยวจิม,มีคนมาเอาด้อสบายใจในลายเด้ okay, okay. นอน้องไอ้เนาะผักซองน้ำน้องเพลินอ้าโชคดีโชคดีค,ด <Okay. S 2> คอยไปคอยมาเด้อโอเคอาเอิ้นกันมาเอิ้นกันมาเอิ้นกันมา เสีงนอกเนี่ยมันจังมันจังมันจังกระดังงูสีแล้วดูบีแล้วเออโยนี่โยนี่โยนี่ไปไหนไปไหนเงินรางวัลน่ะอันนี้บ่พอพอ,อจะถือไว้เลย เราเลือกแล้วเราอะไนี่อย่าเปลี่ยนผากันเด้ออย่าเปลี่ยนเด้อฮาหัวเปลี่ยนบรรยากาศเนาะทุกคนเนาะอ่าหมุนหัวกันไปเนาะอ่าอันนี้เงินรางวัลนี่พี่น้องมา ให้เปิดก่อนเอาเปิดเลยนี่นี่ตัวนี้เปิดก่อนเลยอาเปดไปยงไกสามิสามด้ส้ายน่องตนี่สาม้้อ็สามอนั่นคือเื่ออ่สามามห้เปิดให้เปิดตัวนี้เปิดอ่ะ คือยกงูท่านนนะโอ้แปดสิบเก้าแปดสิบเก้าแปดสิบเ้าเดว้าเฉพาะหุ่ใจมาแปดสิบเก้าถือไว้อ้าแปดสิบเก้าไปมาหนีไปมาหนีนี่วะเสียแล้วเจ้าเสียแล้วเสียแล้วเสียแล้วโอ้เจ๊ชิปเลยนี่นะเจ๊ชิปไปไปมาหนีทุกคนทุกคน ข้าหาไปได้ยูได้ดูไปดชิปดูได้แปดชิปไปเฉียดใ้องก่ไรกัได้ดูพองเฮ้ยเฮสีิบเจ็ดไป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 ไอู้ดโอดูดิเก้าชิเอ็ดเอ็

ไปไปไปกินขาเดียวเลยขาียว้องย่ากแล้วคือย่งยากแล้วคือยุ่งยากแล้วบอมมีมีสิแต่เปลี่ยนเปลี่ยนบอเลนเปลี่ยนบเระบบเปลี่ยนในโตแคไหนบาทเนี่ยยด้ยอยู่ในมือคอยแย้ของตัวยงในี้ So <c ười> 3ามเต้นของตุเรนเจ้าสิบเอ็ดของกระจุงได้เจ้าสิบเ้าสิบสี่เต้นไปเยอะเลนะไปมั่กเลยไปมั่งเลย เอริก้าจิีดีีวู้องเอ้ยเป็นไเฉยตัวยงเงียนี่มึงวใครเอฟซีึงกันโอ้ยขัาจิีด้องนี่นี่นี่กาจิีอาเบิ้งเบิ้งเบิ้เบิ้ง้งกาเบิ้ง้งกา รางวัลได้ปีนี่ก็ได้แก๊คือว่าเขาตัวตายยังไม่ได้หายเ้ยนำมึงเด้อนำมึงกันนำมึงกนแรนนะนำมึงด้วยดนำมึง้ันี่เดะชันนเนาะาโอ้ชันี้เนาะเรนะเจ้าชวนเอาเปลี่ยนเอาเปี่ยนเนาะ เป็นไปได้เชยไปเรียร์อล <Have they. S 1> <to> ้วบ่มาเรียก์วิ <soci> ่บ้านนี้ไม่ไม่ไม่ไมเรียกว่เรียรกว่านี้เดี๋ยวยุงเห็ดแล้วพี่น้องเอ้ยเรียร์เลยได้ได้แล้วเรียรต่อแล้วบ้านนี้ไหนนาะ

เอตัวตุยุงด้บานนี่พี่น้องอยเนาะะมดีทนี่แล้บานนีก้าคนบ่เก้ากัพอดีนเก้าสิวันวันตุยุงมาสัมาคนมูิจ้าดู ดีใจแงวางวั้ใหญ่แตกให้แกตุนงจกเลือกถือ่าได้ตูกปะนั่นแล้วจะเราชวนเปลี่ยนเนาะแต่คือเปลี่ยนบอกเราเนาะค่ะเราทำอะไรเปลี่ยนจะิเปลี่ยนบอกกี่เนี่ยเปลี่ยนอยู่เขาบอเราเข้าสิเวสต์ดิ้นี้เป็นไปได้ดีจะเห็นเราตัวเนาะนั่นแล้วพี่น้องคนว่าเนาะโลภมากกันลาบหายเพื่อแข่งบุญแข่งได้แข่งเพื่อแข่งได้ แข่งบุญวาชนาแข่งกันม่ได้เติมโชคแน่นะขอบคนนี้เนาะคนเลือกคักได้เลือกคนมันอะเลือกคักเพิ่งกวาเชียนมาจากประเทศไทยนี่นะอันนี้ไลยิ้งแก่ห้อยจบมาจากไทยเพิ่ได้เพิ่นกันเนาะไทยเคยชิ้นกับเพิ่นนี่เนาะตัวยุ่งบ่ายคอเพิ่นเนาะตอนนั้นชิงเพิ่นพันคนไหนพันวาทคนตายเออคนตอนนั้นคนหวั่นใจเนาะคนกวาเชียนกันนี่ ทุกดูค้าขยันมาแเลเบิ้ม้าไปชื่อเขาเออเด้อบัดนี้เด้อไปครับไปเนาะสบายดีตัวยุ้งนะอ่าสบายดีสบายดีพบกันคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเออโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้อ่ะตุศิตแก่เสด็ขอตัวจบคลิปเลยว่าลาพงศ์ไอพี่น้องไปก่อนเหตุเรื่อเฮ็ดงานพี่น้องเอลยเนาะผู้ได้เงินนี่ก็เฮ็ดเรื่อคือจีห่าวหันเนาะอย่างตัวยุ้งนะพี่น้องเมื่อนี่กัดเมียเรากัด ดมห Luca, okay, ั okay, uh, so ่นะปวดปวดได้ไมาล้ได้เงินเนื้อฝากมีอล้วโอเคพี่น้องจีประมาณนี้เนาะเออประมาณนี้มักกระเบื้องโมมักกระเลื่อนผ่านบัวกันพี่น้องเห็นเนาะสำหรับลิปนี้ฉันได้ขอกล้าวคำว่าสบายดีสบายดีสบายดีพี่น้อง